สวัสดีครับ มาถึงคลิปเกี่ยวกับ ท่ายิง ซึ่งผมจะอิงจาก ทหารสหรัฐ สมัยสงครามโลกครั้งที่2ซึ่ง ในระยะใกล้ 7 เมตร จะเป็น ท่า Point Shooting ก็คือไม่มีการเล็งยิง ก็เริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็คือ จับปืนให้ถูกก่อน อย่างที่บอกไปในคลิปการจับปืนและการเหนี่ยวไกสำคัญนะครับปืนจะต้องเป็นแนวเดียวกับแขน ก่อนที่จะเริ่มท่านี้ ผมจะบอกก่อนว่า พอเถอะครับ ไอเรื่องที่สอนกันว่านิ้วอยู่ที่โก่งไก มันเป็นไปไม่ได้ครับ นิ้วคนครับไม่ใช่นิ้วลิงมันไม่ยาวขนาดนั้นหรอกครับ ถ้านิ้วคุณไปอยู่ที่โก่งไกได้ถ้าที่โก่งไกได้ มันก็จะออกมาแบบนี้ครับ คุณจะจับปืนผิด คุณจะไม่สามารถยิงได้ ยิงแบบ point shooting นะครับ หรือยิงแบบอะไรคุณก็ยิงไม่ได้เรื่องอะครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับนิ้วคนไม่ใช่นิ้วลิง นิ้ว มาอยู่ที่ไกลเลยครับ แล้วไม่ต้องกลัวมันลั่นครับ ผมไม่เคยเจอปืนอะไรที่มันห่วยขนาดว่านิ้วแตะที่ไกลแล้วลั่นครับ ถ้ามันห่วยขนาดนั้นก็ซื้อใหม่ครับอย่าไปใช้เลยครับปืนห่วยๆแตะไกลไปเลยครับ แล้วแต่นะครับใครจะเชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็เอาชีวิตไปแลกกันเองมีครับ เรื่องวัคซีนผมบอกฉีดแล้วตายฉีดแล้วตายเขาบอกไม่ตายฉีดแล้วรอดตายเลย เอาละครับ ท่ามันก็ง่ายๆครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความง่าย ถ้ามันยากก็ตายอะครับ เมื่อปืนมันอยู่ในแนวเดียวกับ แขนแล้วเนี่ย คุณจะยิงอะไรล่ะ คุณก็ยกขึ้นมายิง โป้ง ได้เลย ยิง2นัดเสมอ เผื่อว่ามันไม่โดน หรือถ้ามันโดนทั้ง2นัดมันก็เจ็บหนักอะครับหรือตาย คือเราจะพูดถึงเจ็บพูดถึงตายเราไม่ได้พูดถึงว่า มันจะยิงแล้วมันจะน่ารักน่าเอ็นดู มันคือปืนครับถ้าคุณชักปืนออกมา คือคุณจะฆ่าคนคุณจะทำให้คนเจ็บ คุณเป็นตำรวจถ้าคุณชักปืนออกมาแสดงว่าโจรมันสู้คุณแล้วมันมีปืนมันสู้คุณคุณต้องยิงมัน ถ้างั้นคุณตาย ก็ใน สมมติว่าเดินเดินมาผมเป็นทหารอเมริกันเดินมาด็อกแดกด็อกแดกอ่ะเจอทหารเยอรมันผมก็ยกปืนยิงโป้ง ไม่ต้องเล็งครับมันจะตรงเข้าเป้าโดยอัตโนมัติ ระยะไม่เกิน7 เมตร คุณต้องยิงให้ได้เข้าวงดำให้ได้ โดยที่ไม่ต้องเล็ง โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก
เวลาแม่ออกไป
มันไม่ได้ยากเกินครับพอทหารอเมริกันสมัยนั้น มันทำได้ทุกคน
มีอะไรพิเศษ
ถ้าทำไม่ได้ มันก็ไม่ได้ไปรบ ทุกคนที่ไปรบทำได้นอกจากว่าคุณเป็นพ่อครัว
ไม่ได้ต้องคิดเอง
ครับ ง่ายๆ7ไม่เกิน7 เมตร ก็ไม่ไกลนะก็นิดเดียวอ่ะไม่ต้องเล็งครับ คุณจับปืนถือปืนให้ถูกเหนี่ยวไกถูกยกขึ้นมาปังปัง สบายสบาย ต่อมา สมมุติว่ามันมีโจรหลายคนซึ่งจริงๆมันไม่มีโจรหลายคนหรอกครับในโลกนี้ โจรมันมีแค่คนหรือ2คน แต่อันนั้นมันเป็นสงครามมันอาจจะมีเยอรมันหลายคนจริงๆผมไม่อยากจะว่าเยอรมันนะ เพราะผมเป็นนักเรียนเก่าเยอรมัน แต่อันนี้เขาสอนให้ฆ่าคนเยอรมันไงให้ฆ่าทหารเยอรมันผมก็เลยจะจำลองว่าเป็นทหารเยอรมัน ว่าเราจะยิงทหารเยอรมันผมเดินมา ด็อกแดกด็อกแดก
พูดมาหนึ่งเมนู
เจอทหารเยอรมันสัก 4-5 คน ผมก็ยิง
หนึ่งเมนู
โป้งโป้ง โป้งโป้ง
เป็น
ไม่ใช่การที่เราจะบิดตัวยิงนะครับไม่ใช่เราจะไปทั้งขาขาไป สมมติว่าโจรอยู่ขวาอยู่ซ้ายผมยิงโป้งโป้ง โป้งโป้งอย่างนี้ เอาไม่ใช่โจรสิทหารเยอรมัน แม่งโคตรซวยเลยแพ้สงครามนี่แม่งซวยชิบหายเลย ง่ายๆครับแบบนี้ ไปทั้งตัวไปทั้งขาไม่ใช่บิดตัว แล้วก็พอนะครับไอ้ท่ายิงแบบปาฮี ปิด มันไม่เข้าท่าครับเพราะอะไร ปืนมันทิ่มลงคุณดันแท็กออกไปข้างหน้าอย่างเงี้ยมันทิ่มลงเห็นไหม ฝึกให้ตายมันก็ไม่สำเร็จ มันยิงใครไม่ได้หรอกนั่นมันปาฮี ถ้ามันดีอะนะ เขาสอนทหารให้ใช้กันไปแล้ว แล้วเราไม่ได้พูดถึงสงครามอิรักสงครามอ่าวสงครามอะไรผมพูดถึงสงครามโลก นะ มันไม่ใช่ว่าโห สงครามเล็กๆน้อยๆปะทะกันดองแดงดองแดง ดังนั้นเนี่ยที่เขาสอนเนี่ยคือมันดีที่สุดแล้ว เขาต้องวิจัยวิเคราะห์กันมาแล้วว่ามันดี นะครับ ก็ผมก็หวังว่า ถ้า เจ้าหน้าที่ดูคลิปผม แล้วเชื่อ
ปลานิลปลานิล
แล้วท่านรอดตาย จาก ความเชื่อ และการฝึกตามที่ผมบอก
เช็ดโต๊ะให้ดี
ผมก็จะได้บุญมากเลยครับ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ๆทำไม